เฮ้ยเบาเบาเบาไอสัตว์จะมาชิดแล้วไอ้เหี้ยทีมแม่ง
อุ้ยไอ้เหี้ย รถถัง โอ้ยเย็ดแม่รถถังไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียนี่โดดเข้ามายิงกูแบบมึนๆเลย
ขวาเข้า โอ้รถถังมันยิงโดนกู ตายกับแม่งหลายรอบแล้ว ตั้งมีเกิดปะ
โอ้ยเฮียรถถังยิงกูแล้ว ยื้อสุดๆไว้เว้ยยื้อสุดๆไว้กูว่าได้ยาวอยู่คนมีทรงว่ะ อ๋อเฮียด้านขวามายิงกูฟรี
ยิงไม่ออกเลยเว้ย
หน้าเต็นเต็มเลยว่ะไอ้เฮียโดนละช็อตนี้โดนจริง เฮียหน้าเต็นเข้ามาโคตรเยอะ
เยอะมากเลย
ใช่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 เดี๋ยวต้อง กูจะลองสวนดู โอ้โหเฮียโดนแบบ ทุกทางเลยว่ะไม่ไหวว่ะเนี่ย โอ้โหเฮียแค่เดินเข้ามาก็ตายแล้วอ่ะเฮีย ไม่เป็นไรไม่ซี เจอกันเว็บนี้ไอ้เฮีย
โคตรเซ็งรถถัง
เออ ไอ้น้องมันเล่นเก่งนั่นแหละตัวก็แต่งอ่ะ <coughs> ไอ้พวกแก๊งนี้มันแก๊ง สารรถถังเลยเฮีย ลูกซองอะไรเฮีย เยอะเฟิร์สเยอะหลักสิบหลักสิบเพื่อน มึงตายปะ โหมันเกิดไกลจังวะไอ้เฮีย ทำไมมันเกิดตรงเนี้ย ไอ้เฮียบีสองยังไม่มีใครเข้าเลยเมื่อกี้ไอ้เฮียมาจับกูเกิดโคตรไกลเลยเวน แล้วบีสองเขาโดนเฮียอะไรกันอะ ไม่เห็นมีใครเลยเฮียโดนอะไรวะ ลงมาเพื่อนลงมาตัวหลังมึง ออกไปอยู่ขวามืออย่าชุบกูนะอย่าชุบกูนะ แม่งเยอะแม่งเยอะตรงนั้นแม่งเยอะ โอ้ยใครเขาขยันใช้ฟงใช้แฟดเหี้ยแล้วตั้งหนาไว้สัตว์ มันกอยด่ากันหรือไงวะไอ้เหี้ยมนุษย์สงครามไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกิดใหญ่
ตรงไหนกันใจ ไอ้เหี้ยหนักหน่วงจัดเลยเหรอวะทีมเราไอ้สัตว์โดน B1 B2 พร้อมกันไอ้เหี้ยชีวิตอะไรวะเนี่ย B1 โดยด่วน B1 โดยด่วนกูอะโอ้โหไอ้เหี้ย สวยหมอเออ โอ้ อยู่ดีๆก็เก่งขึ้นมาเหี้ย มีบัฟหรือไงวะไอ้สัตว์ เอาจริงหมอมึงจะชุบกูเหรอ ไอ้เหี้ยหมอบ้าไปแล้ว หมอ หมอ หมอมองกูโอ้
เฮ้ยเฮียพร้อมกันเลย
เออ
เฮ้ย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  เอ้า
ไอ้เฮียสุดยอดจริงว่ะ
ตัดแม่งชุดเดียวเลยเฮีย ไอ้กรีนมึงปิดไมค์
อ้าวไอ้เฮีย ผมไม่ชินเลยว่ะคอมเครื่องเดียวไอ้เฮีย หมออาร์ตี้เหรอ
Exoskeleton activated!
ซีโดน
เอาไอ้เฮียโดนแล้ว
ใช่ซีโดน กูเปิดหรือปิดไมค์อยู่วะเนี่ยฮัลโหล
เออกูได้ยิน
ไอ้เฮียเอ้ย
โอ้โหเย็ดแม่โดนทีไปโดนทีไปเฮีย เต็ม400อ่ะ แต่อันนี้กันโอ้โหอันนี้ต้องกันเยอะๆเลยอ่ะ
โอ้โหหมอ ไอ้เหี้ยจะชุบกันทั้งทีไอ้สัตว์เอากูไม่ขึ้นจากฝั่งอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
พ่อ
เราต้องมาเหยียบหน่อยวะไอ้เหี้ยดีหนึ่งโดนหนักวะ
อ้าว
เนี่ยเพื่อนอยู่ตรงฝั่งดีหนึ่งเยอะมากเลยนะหายไปหมดก็เร็วเลย
โอ้ยเฮีย ได้อยู่
อยู่ข้างในแล้ว โอ้สนายยิงกูเหี้ยข้างนอก กูตาบอด
รถถังอ่ะ
ฮะ โอ้ยบนหลังคา มันอยู่ได้ยังไงวะหลังคาเนี้ย ยังไม่ตายเหรอตัวหลังคา
E2แตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแค่ต้องไม่เสียดีหนึ่งเว้ย
มาแล้วข้างๆ
ไอ้เหี้ยรถถังมาไอ้เหี้ย
โอ้โหรถหัวป่วย รวยแล้วแล้วดีสองไม่ได้ด้วย
โอ้เย็ดแค่ชีวิต กูดีหนึ่งสุดใจเฮียไอ้ขับรถมา
เอ้ยเหี้ยรถถังหัวควย
กูแปะไปสามมัดกูแปะไปสามมัดกูแปะไปสามมัด
กูแปะไป3แล้ว
เออแปะไปสามเหมือนกัน
เออแตก
ล้มหนึ่ง
โอ้ไม่คันไม่คัน
ล้มสอง ล้มสาม
ไอ้กินไม่คันหนึ่ง
ล้มสี่เอ้ยเฮียในไซส์ดีหนึ่งเต็มเลย เฮ้ยเพื่อนอย่าไปเขวดีสองทีมเราไอ้สัส สู้ดีหนึ่งก็สุดใจ สุดใจขาดดิ้นไอ้เฮียสู้เข้าไป โอ้โห เฮียไปไม่ถึงฝั่งฝันไอ้สัตว์เอ้ย อุ๊ยแย่แล้ว แบบนี้ไม่ดี
โอ้ ไม่ไหวแล้ว เจ็บไปเยอะมากอ่ะ
ไหวเพื่อนไหวไหวไหวเพื่อนไหวชิว ดีหนึ่งยังได้อยู่ โอ้โหในที่สุดหมอคนนี้ก็ชุบกู เห็นอยู่ในอาชีพนี้มานาน แล้วเราก็หากันจนเจอ โอ้ยกูติดเฮียอะไรหินดิอีสัตว์ โอ้โห
เฮ้ยด้านหน้ากูตีให้แล้ว
กูมีอันตินะกูบอกก่อนเลยว่าถ้าเรายื้ออย่างนี้ได้เรื่อยๆแล้วจังหวะดี
เฮ้ยหลังมาฟัง
ลงแล้ว
กูก็น่าจะมีแล้วเพื่อนไม่นานเลย
เออกูบ้าไปแล้วโชกุนเฉินเนี่ย ทำไมบ้าเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วนะ หลุมหนึ่ง โอเคตาย มีหมออยู่ข้างกูปะ ใช่ เอ้าหมอจำเป็นนี่หว่า130โอ้ยขยันฉีกซ้ายเหลือเกิน
โอ้ยโดนสไนอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
หมอจำเป็น ไม่ใช่หมอจำเป็นมึงเป็นหมอมึงชุบกูสิเออ
รถมากินข้างล่าง
เออ
แปะไปแล้ว อุ้ยเหี้ยขึ้นไปงงเลยเหี้ยยิงตัวไหนดี
ไอ้เฟิร์สชุบไม่ได้ว่ะ
เล่นเลยเล่นเลยตรงนั้นต้องเล่นยังไงก็ต้องสแปม
โอ้โห ไอ้เฟิร์สไอ้เฮียกูจะเสี่ยงกดสักทีนึงว่ะมึงคิดว่าไง มึงคิดว่าไงเฟิร์ส
เอาดี
ไอ้เฮีย90กว่าตัวเฟิร์สมันคือตัดจังหวะเลยนะเว้ย
แล้วแต่มึงอะแต่กูมี
เอาไว้กูกดก่อนมึงอย่าเพิ่งกด
พี่ ลงเลยลงเลย
เออ
มี beacon อยู่
กูว่าน่ากดอยู่เว้ย
E1มันมี beacon อยู่
จะกดก็กดแต่กูมีสำรองให้มึง
กดแล้ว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 
ไอ้ฟังก็มีสำรองให้มึงสองคนเลย
เออ เฮ้ยมันจะมายิงเกิดเราปะน่ะ ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
ได้เยอะปะ
ได้เยอะมากได้เยอะมาก 3,000 กว่าแล้วแต้มกูอ่ะ
ได้เยอะก็จบแล้ว
โอ้โห 5,000 ไอ้เหี้ยแต้มกูอ่ะ แต้มกู 5,000 ไอ้เหี้ย เยอะมากดีหนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูต้องกดสวนปะเนี่ย
กูฟังกูอยู่ในที่หนึ่งเกิดกูได้เกิดกูได้เกิดกูได้ กูบ้าอยู่ในที่หนึ่งกูโคตรบ้าเลยตอนนี้ไอ้เหี้ย
สวย
แม่กูโปไม่ได้เหี้ย ตอนเนี้ย
โอ้นัวเหี้ย
ขอที่สองแล้วกันนะ
เอาดีสองฮะพี่ลงฮะ
ไม่ผมจะลงอยู่แล้วเนี่ยขอ
มึงจะลงเหรอ
เจอพี่ลงก็ได้ไม่มีอะไรพี่
ลงเลย
วิ่งก็ใหญ่มันพังแล้ว
พี่ลงแล้วพี่ลงแล้วดีสองอะ กันดีหนึ่งเลยกันดีหนึ่ง ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ไม่มีเลยสัตว์ ป้าต้องลงหัวดีหนึ่งอ่ะไอ้ที่มันดันอ่ะ ผมมันลงต่อไอ้บ้าง ต้องไปยึดที่สองตอนนี้
มีอะไรก็ต้องใช้นะช็อตเนี้ยมีอะไรต้องใช้นะ7ตัวเองมีอะไรต้องใช้นะ
ใช้เลยมีเฮียใช้เลยเหลือ3 2 1
Overtime ไอ้เหี้ย ไปต่อไปต่อไปต่อยังได้อยู่
หลังคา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 
โอ้โห มัวมันไงไม่ถึงวะ เอาง่ายนะเราอะแข็งใจที่ดีหนึ่งสุดใจไว้เลยนะเดี๋ยวกูจะปักเกิดใหญ่ให้กูมีเกิดใหญ่ ไอ้เฟิร์สเกิดมากูมีปักเกิดใหญ่กูปักไปแล้ว
เออ
ยังไงเราต้องเอาดีหนึ่งเว้ย สวยเพื่อน
อย่างเงี้ยแหละ
เล่นอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวเล่นอย่างเดียว ยิงเกิดกูเหรอไอสัตว์
ยื้อ เก็บนิดนึง เฮ้ยรถชนกูเฮียรถ3 เมตร3 เมตร3 เมตรโดน3 เมตร เฮ้ยถ้าชนะแล้วชนะแล้ว
มึงว่าเราเวอร์ปะ มึงว่าเราเวอร์ปะ
เออเฮีย
มึงว่าเราเวอร์ปะ
เดี๋ยวแม่กูลงไม่เจอใครเลยพ่อมึง
ไอ้เหี้ยกูยิงมา146ตัวโอ้โห ไอ้เหี้ยมึงก็ซัดไป100เลยเฟิร์ส
เออดิเฮียดอกลงอะลงไม่เจอใครไง
แล้วมึงบอกงี้นะเฟิร์สถ้าสมมตินะสมมติว่า wave เนี้ยเราเสมอใช่ป่ะแล้วเราไปต่อ wave ท้ายมึงว่าตอนนี้ไม่ถึง200ป่ะ
โอ้ยถึง
ไอ้เหี้ยใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยคนบ้า
แม่เล่นเหนื่อยเลยปะกะ
ไอ้เหี้ยคนบ้ากูบอกเลย
จะได้พักแล้ว
โอ้ <laughs>
สมใจแล้ว
สมใจแล้วไอ้สัตว์
สมใจอยากเล่นอ่ะ
เออ